เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ทำออฟฟิศซินโดรมเสร็จเรียบร้อย
ต้องบอกว่า ประทับใจมากครับ วันนี้มาใช้บริการ Shockwave เพื่อบำบัดเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ แล้วก็น้อง therapist อธิบายการทำงานของเขานะว่ามันจะทำงานกับกล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อยังไง แล้วก็ยิ่ง therapist เองเนี่ยเป็นคนที่จบด้านนี้มาโดยตรง สามารถแนะนำเรื่องของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆ ที่เรามีปัญหานะครับ มีการตรวจเช็คก่อนด้วยว่ากล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อส่วนไหนของเราที่มันตึงที่มันเครียดที่มันต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็อธิบายทั้งหมดเลยว่า process ขั้นตอนจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆ ทั้งในแง่ผลลัพธ์ที่ได้ แล้วก็ข้อควรระวังข้อที่กังวลว่ามันอาจจะมี side effect เขาคอยเช็คเราตลอดเวลาว่ามีการปวดมีการตึงมีการหน่วงตามมัดกล้ามเนื้อต่างๆหรือเปล่า โดยรวมแล้ว happy มาก แล้วก็หลังจากทำ shockwave เสร็จก็ก็ได้รับหัตถการเรื่องของการนวดรีดเส้นตัดเส้น ก็ต้องบอกว่ายิ่งยิ่งมั่นใจมาก เพราะว่าน้องเขาจับไปตรงไหนก็โดนหมดเลย โดนมัดกล้ามเนื้อโดนเอ็น โดนจุดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยที่ผ่านมาบางทีเราเราเราปวดเมื่อยแล้วเราไม่สามารถแก้ไขมันได้อะแต่พอมาเจอน้อง therapist ที่นี่ปุ๊บเนี่ยเขาจับไปแล้วโดนแล้วเขาก็แก้ปัญหาตรงจุดจุดนั้น ให้เรารู้สึกสบายตัวสบายกล้ามเนื้อขึ้นเยอะ สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะครับ แน่นอนว่าคอบ่าไหล่หลังบั้นเอวต่างๆ เหล่านี้ผมว่า อยากให้ลองมาใช้บริการกันนะครับ เดินทางสะดวกมากนะครับแล้วแล้วราคาก็ reasonable มากๆ ที่สำคัญมาแล้วมันมันได้ผลจริงๆ ทั้งในแง่ของเครื่องเทคโนโลยีที่มาดูแลเรา รวมถึงพนักงานหรือ therapist ที่มีความรู้ความความชำนาญในการบำบัดเรื่องของออฟฟิศซินโดรมจริงๆ แนะนำครับ เดินทางสะดวกอยู่ใจกลางเมืองสีลมแค่นี้เอง